มาครับคนดูวันนี้ก็มีฟูลยูเว่110ล้านล้านนะครับ มาดูกันว่าจะลั่นแค่ไหนนะครับผม มาครับคนดูวันนี้ก็มีฟูลยูเว่ท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่งเข้ามาให้รีวิวนะครับ ก็เป็นฟูลยูเว่ชุดนี้เลยนะครับ team color ก็เป็น overall บวก3นะห้องตัวบวก3แล้วก็ส่งสั้นบวก3นะครับ มาดู ตัวแรกของเราก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ UT บวก8นะครับ ราคาตอนนี้ก็เกือบ40ล้านล้านนะครับ คนนี้ก็น่าจะตั้งกันอยู่เต็มเลยนะ ตอนนี้ ครับมาดูพลังกัน อันนี้ก็น่าจะ ฝึกพิเศษมาแล้วนะ ก็วิ่ง 139 ครับ คู่เลยนะ สปีดต้นความเร็วนะครับ แล้วก็มีจบสกอร์ 146 นะ พลังยิง 142 คู่กับยิงไกลนะ ก็มียืนตำแหน่ง 147 นะครับ บอลเล่ 139 ครับ ลูกโทษ 146 เลยนะ ที่เหลือก็แดงนะครับ ยาวลงมาเลยครับ พวกฟรีคิกคล่องตัวสมดุลนะ ประมาณนี้ ต่อไปก็เดลเปียโร ปีกซ้ายนะครับ ก็เป็นเดลเปียโรนะครับ ก็ตอนนี้ราคาก็เกือบ6ล้านล้านนะ นิสัยที่มีก็มีประมาณนี้เลยครับ มาดูความเร็วก็ 138 นะครับ สปีดต้น 140 นะครับ จบสกอร์ 145 พลังยิงยิงไกลก็ 136 138 นะครับ ยิงตำแหน่ง 145 นะครับ ลูกบอลเล่ก็ 138 นี่ก็ลูก โทษ แล้วก็ส่งสั้นก็ 141 นะครับ ฟรีคิกก็ 141 นะครับ ยิงโค้งเลี้ยงบอลคล่องตัว คุมบอลก็ทองเลยนะ ประมาณนี้เลยโอ้ย ดีนะครับ เดลเปโรปีนี้ คุ้มราคานะครับ ต่อไปก็เน็ตเวทนะครับ เน็ตเวทไอคอนบวก8ราคาตอนนี้ก็ 20 ล้านล้านโอ้โห ดูที่ใส่ก็ให้มาครบนะ มีรีคอร์ส speed dribbler นะครับ วิ่งเร็ว first touch ก็จะพุ่งๆหน่อยนะครับ เน็ตเวทปีนี้ ความเร็วสปีดต้นก็ 140 นะครับ จบสกอร์ 136 นะ พลังยิงยิงไกลก็ 145 นะโอ้โห ยิงลั่นนะครับ ยิงแรง ครับ ยืนตำแหน่ง 139 นะครับ อันนี้อัพแล้วด้วย ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดู อันนี้ก็คือเป็นตัวที่ค่อนข้างสมดุลนะครับ มีส่งบอล เปิดบอลคือได้หมดเลยนะ แดงๆครับ เกือบทอง เกือบทุกอันเลยนะ ยิงโค้ง137 นะครับ อัพแล้ว เลี้ยงบอล 143 นะครับ คุมบอลก็ 138 ยืนตำแหน่งก็ ไม่ <coughs> ใช่ยืนตำแหน่งดีคล่องตัวก็ 140 นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปก็ซีดานไอคอน TM นะครับ บวก 3 ราคาก็อยู่ประมาณ 7,000 ล้าน 7,000 ล้านนะครับ stat ก็โดยรวมก็ประมาณนี้เลยซีดานก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่า ตัวมันสมดุลนะครับ ตัว meta นิสัยที่มีมาให้ก็ให้มาครบเลยนะครับ ครับ ประมาณนี้เลย แต่นะครับ ต่อไปก็มาดูคู่กลางรับของเราก็เป็นแพทริกเวียร่ากับมาคิซิโอนะครับ <coughs> ลั่นนะครับ 2 ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นตัวรับตัวยิงได้ครับ สบายเลย ตัวรับตัวยิงแน่นๆนะครับ แล้วก็ราคาเวียร่าก็เกือบ6ล้านล้าน มาคิซิโอก็ประมาณล้านห้าล้านสาม ถ้าเป็นปียูเว่ก็ประมาณ4ล้านล้าน เพิ่มอีกนิดก็ได้ยูเว่ละ มาดู stat CDM ก็ประมาณนี้เลยครับวิล่านี่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะ เข้าประกบตัวอะไรพวกนี้ ของดีนะครับ วิล่า ยืนเอาไปยืนเซนเตอร์ก็ยังได้เลยนะครับ อันนี้ก็เด่นเรื่องการยิงนะครับมาคิซิโอ โอเคครับ ประมาณนี้ต่อไปก็มาดูแบ็กซ้ายขวาของเราก็เป็นโรเจริโอนะครับ <coughs> แล้วก็สปินนาโซล่าบวก9ทั้งคู่นะครับ ราคาตอนนี้ก็ โห3ล้านล้านตอนนี้ก็6ล้านล้านเลยนะ น่าจับนะครับ speed ต้นความเร็วของสปินนาโซล่าก็ทองนะ142คู่นะครับ โรเจริโอก็136 139นะครับ speed ต้นเนี่ยครับ stat โดยรวมก็ประมาณนี้เลยนะ โอเคนะครับ ต่อไปก็ประตู เอ้ยไม่ใช่ประตูดิต่อไปก็คู่ CB Center ของเราก็เป็นเบเมอร์กับโคเลอร์นะครับ ราคาตอนนี้ก็พอกันเลย6ล้าน5ล้าน ของดีนะครับทั้งคู่เลยในราคานี้ยืนแน่นมีนิสัย <coughs> โหม่งบอลได้ดีนะครับ ประมาณนี้เลย กองหลังมีโหม่งบอลดีก็มีใช้ไปกว่าครึ่งแล้วครับการลูกโหม่งได้ค่อนข้างเยอะนะ เอาไปโหม่งในกรอบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับจังหวะเปิดมุมเปิดอะไรครับนี่ครับ stat ก็ประมาณนี้เลยแข็งแกร่งก็ร้อยไม่ได้ร้อยดิก็ทองครับ กระโดดก็ เบเมอร์ up อีกนี้ก็ขึ้นทองนะครับ up อีก2ก็ขึ้นทองแล้วไปฝึกพิเศษนะครับอันนี้ก็ทองทองยาวลงมาโอ้โหลั่นนะครับ ทั้ง2ตัวเลย ต่อไปก็ประตู วันเดอร์ซานะครับ BLH FP17 นะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็มีสำรองเจ้าคันเซโล MC บวก9ด้วยนะ เชสนี่ โหเยอะนะครับ ของดี ประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่อยากให้ผมรีวิวก็ทักแฟนเพจมันได้เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมมี stream ที่ช่อง TikTok ของผมนะครับ ก็คือฉีเฉียวหัวเหมือนกันนะ stream ที่ช่อง TikTok ประมาณ 4-5 ทุ่มนะ ออกค่อนข้างดึกหน่อยเพราะผมว่างช่วงเวลา นั้นนะครับ <coughs> ประมาณนี้เลยนะ ใครที่อยากส่งทีมรีวิวทีมก็ทักแฟนเพจมาได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ก็จะขยันกลับมาขยันลงคลิปทุกๆ ไม่ใช่ทุกๆวันเดี๋ยวอาทิตย์นึงก็อยากจะลงได้สัก3คลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันดีกว่านะครับ โอ้เดี๋ยวเบลโลส่งมาอย่างนี้ โดก็ ทัดไปชิวๆนะครับ หลอกยึกหลอกนิดหน่อยดึง ดึงแล้วกลับมา แต่อ้อมแล้วรอปั่นเลยครับลูกนี้ โอ้โหเรียบร้อย เปิดโมง โอ้ เหี้ยโคเลอร์โมงเข้มจัด เว้ยว่ะหมวยครับ โอ้กล้องหลังชุดนี้ไม่โมงดีมากเลย โอ้ฟาวอะไรวะ แล้วตัดได้ไงเรียบร้อยเดอย่างนี้โดนโดหลอมนะ ตัดได้ครับแล้วไปเลย ออกเกมสวน ชิลนะครับ ล่างเปิดแล้วส่งครับเดลเปโล โอ้ไม่น่าทันโอ้ไม่ทัน รอเปิดมุมครับสูตรเดิมนะหันให้ชิดแล้วเปิดหลอดครึ่งเรียบร้อยเลยพี่โหม่งดีมากเลยว่ะคริสเตียโน่นะครับคริสเตียโน่ลากมาริมเส้นแล้วรอปาดลูกนี้โอ้โหปั่น smooth แล้ว มาคิซิโอวิ่งครับ กระชากไปเลยครับห่างๆลูกนี้ แล้วตอก ไปครับนิ่มๆลูกนี้เลยชิวๆ ต่อมาเบเมอร์ส่งมาครับ เวียร่าแล้วคริสเตียโนแตะอ้อมมาแล้วยิงโลลูกนี้ ยิงอย่างแรง แบบไปเรื่อยๆเบียดดูความแข็งแกร่งเด โหพี่ดูแข็งแกร่งจัดเลยว่ะ เวียร่าตัดมาซีดานแต่อ้อมโอ้จาน ขอเลือกซีดานแล้วกัน จะเข้าไหมวะ ไม่ค่อยชัวร์ว่ะ เอาเพื่อนมารอยิงแล้วกันครับรอปั่น แล้วปั่นเลยลูกนี้เดี๋ยวไปโลโอ้โห ซีดานแทงให้คริสเตียโน่ดู นึกว่าจะเบียด นะครับปั้นใหม่คริสเตียโน่หักจริงนะมันเข้าจริงนะลูกเนี้ยโอ้โห เปิดหม่งเกมมิ่งครับ โอ้ยแรงไปนิดครับแรงไปนิดถ้าเบากว่านี้ก็จะได้ประมาณเสาแรกนะ มาครับเบเมอร์แทงโอ้โห อย่างนี้ โอ้โหสวยจัดเลยว่ะ อุ้ย ฮอนซารับได้นะครับ รอเกมสวนเลย เน็ตเวท ครับส่งให้ซีดานซีดานต่อให้เน็ตเวทครับเน็ตเวทแล้ววิ่งเลย วิ่งเน็ตเวทรอ killer pass มาให้เดลเปียโรปั่นชิวๆครับ อุ้ยสวยซีดานตัดบอลได้นะครับ120 นาที นาทีบาปเรียบร้อยแล้วเน็ตเวทวิ่งไปแล้ว แต่ไม่ยิงครับให้ซีดานยิงใจกว้าง ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว full ยูเว่ชุดนี้นะครับก็ผมค่อนข้างประทับใจโรนัลโดนะเพราะว่า มันค่อนข้างแข็งแกร่งนะเป็นกองหน้าที่สำหรับผมก็คือครบเครื่องนะครับมันตัวใหญ่เบียดได้นะครับเวลาเข้าไปในกรอบอะไรเงี้ยเพราะว่ารหัสหลักผมก็ทำยูเว่เหมือนกันครับแต่หน้าเป็นเอียนรัตเนี่ย มันค่อนข้างเล่นยากนะครับมันบางนะมันสูงก็จริงแต่มันบางนะครับ เนี่ยเซตเนี่ยสี่หน้าเนี่ยคือแบบสบายนะครับเน็ตเวทก็ตัดเปิดได้ชิวๆนะเวียร่าอย่างเงี้ยก็ มาคิซิโอคือสบายนะครับเล่นรับชิวๆแต่ผมชอบโรนัลโดนะแต่ มันเหมือนเป็นอีกมิติหนึ่งอะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นแบบตัวหน้าตัวใหญ่ๆนะครับไม่ค่อยเล่นตัวแบบ พวกตัวตรงสูงหนาๆนะเพราะว่าผมเล่นยากนะผมชอบเป็นสไตล์แบบเลี้ยงผิวอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่ได้มีแบบ เลี้ยงบอลเร็วหรือ speed dribbler อะไรเงี้ยครับประมาณนี้ก็ซีดานผมว่ามัน ปีนี้ผมว่าต้องหาบวก8แล้วว่ะแบบไม่อาจจะเป็นปีอื่นแต่ไม่ใช่ TM ครับเป็นแบบว่า CC อะไรเงี้ยผมว่าน่าจะดีกว่านะ เพราะว่าในงบระดับนี้แล้วก็ต้องเปลี่ยนหน่อยนะครับเนี่ยคู่เดลเปโรเน็ตเวดนี่ก็สบายแล้วเอาไว้เน็ตเดลเปโรนี่เอาไว้ลด FP ได้ครับอย่าเพิ่งอัพปีเพราะว่ามันยังเล่นได้อยู่นะ เน็ตเวดนี่ก็สบายเล่นเก่งชิวๆครับตัดเปิดหรือแบบตัดยิงก็สบายนะ เดลเปโรค่อนข้างชอบนะผมก็เล่น PCU อยู่ผมมาลองเล่น DC ก็เอ้ยมันแปลกดีว่าแบบไม่คิดว่าจะเก่งขนาดนี้นะเดลเปโร ต่อไปก็มาคิซิโอวิเอล่านะครับ วิเอล่านี่ แบบเบียดปะทะนี่ได้ดีเลยนะครับแต่มาคิซิโอผม ประทับใจนะมาคิซิโอมันแบบมันเบียดได้เฉยเลยวิ่งไล่บอลได้ดีด้วยนะครับ ดีมากเลยผิดคาดนะครับแล้วก็มี โรจิริโอนะครับ วิ่งไล่บอลดีเลยก็เป็นบวก9ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วสบายแล้วครับกับสปินาโซล่านะ ชิวๆเลยเบเมอร์กับโคเลอร์ก็ โหม่งดีมากเลยนะครับตอนเปิดมุมมาคือเปิดเสาแรกได้โหม่งตลอดเลยนะคือถ้าเขาไม่ขยับประตูมาก็ยังไงก็ได้โหม่งนะครับมีสิทธิ์แบบได้ลุ้นสูงนะครับว่าจะเข้าอ่ะ คือถ้าได้โหม่งก็คือมีสิทธิ์เข้านะครับ2ตัวเนี้ยมันสูงด้วยไง คือเดลเปโรก็อาจจะอัพปีขึ้นก็ได้ครับหรือว่าเปลี่ยน ซีดานเป็น พวก CC บวก8เลยนะหาบวก8น่าจะสุดกว่านี้นะผมว่า ก็น่าเก็บซีดานดีกว่านะครับ นะ ผมว่าประตูไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว FP ลด FP หรืออะไรเงี้ยผมว่าประตูแบบพวกปีไลท์มันไม่ไหวนะครับเล่นอย่างเงี้ยได้อยู่เพราะว่าเมื่ออัปเดตมาแล้วก็เป็น280ก็ค่อนข้างสบายนะครับสำหรับปีไลท์ไม่ไหวจริงครับสำหรับผม ประมาณนี้ครับ เปลี่ยนปีพวกเดลเปโรพวกซีดานอะไรอย่างเงี้ยวิเอร่าก็อัพเป็นบวกพวก GRU คือสบายครับ GRU คือมันซ้าย4ขวา5นะครับเพราะว่าปีอื่นปกติมันจะแบบว่าซ้าย3ขวา5นะครับซ้าย3ขวา5ถ้าจะไม่ผิดนะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยาก ส่งทีมรีวิวทีมก็ทักแฟนเพจมาได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย